สวัสดีค่ะ พบกับโนตรังสิมันต์นะคะ ในรายการสุวรรณภูมิโฟกัสค่ะ ค่ะแล้วเราก็ยังอยู่ที่วัดกำแพงแก้วสะพานไทยนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นร่องรอยของโบราณสถานที่นี่เลยค่ะ วัดแห่งนี้นะคะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงและมีอะไรที่สำคัญนะคะ ไปติดตามกับน้องหมวยเล็กและน้องดาวรังสิมันต์ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงปราบกบฏในต้นแผ่นดินของพระองค์ไปแล้วถึงสองครั้งนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเกิดศึกภายนอก เรื่องราวนี้เกี่ยวข้องกับกรุงจีนตั้งแต่สมัยสมเด็จพระชนกนาถของพระองค์คือพระเจ้าปราสาททองนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ในกรุงจีนครั้งใหญ่ขึ้น ทำให้เกิดเหตุการณ์ศึกสงครามเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยาเป็นผลกระทบในครั้งนี้ครับ
ย้อนกลับไปที่กรุงจีนในแผ่นดินสุดท้ายของราชวงศ์หมิง ตรงกับรัชสมัยจักรพรรดิฉงเจิ้นนะคะ ในตอนนั้นอาณาจักรต้าหมิงกำลังวุ่นวายเป็นอย่างมาก ทำให้เกิดกองทัพชาวนาที่นำโดยหลี่จื้อเฉิงบุกเข้าไปถึงกรุงปักกิ่ง เมืองหลวงของอาณาจักรต้าหมิงในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตรงกับแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าปราสาททองของกรุงศรีอยุธยาค่ะ ตอนนั้นจักรพรรดิฉงเจิ้นปลงพระชนม์พระองค์เอง ทำให้หลี่จื้อเฉิงยึดครองกรุงปักกิ่งได้สำเร็จแต่ยังมีกองทหารราชวงศ์หมิงอยู่อีกหนึ่งกอง นำโดยอู่ซานกุ้ย อยู่ที่ด่านซันไห่กวนที่กำลังต้านทัพของแมนจูอยู่ หลี่จื้อเฉิงได้ส่งหนังสือไปให้อู่ซานกุ้ยยอมสวามิภักดิ์ โดยให้อู่เซียง บิดาของอู่ซานกุ้ยที่อยู่ในเมืองหลวง เขียนจดหมายไปเกลี้ยกล่อมอีกทาง แล้วก็ส่งทรัพย์สินมีค่าไปให้เป็นจำนวนมาก พร้อมกับเสนอตำแหน่งใหญ่ให้กับอู่ซานกุ้ย อู่ซานกุ้ยจึงยอมสวามิภักดิ์แต่ขณะที่กำลังเดินทางกลับเมืองหลวง ก็กลับได้ข่าวว่าบิดาของตนถูกจับเป็นตัวประกันและถูกริบทรัพย์จนหมด อีกทั้งอนุภรรยาของอู่ซานกุ้ยก็ยังถูกชิงตัวไปอีก จึงเป็นเหตุให้อู่ซานกุ้ยหันกลับไปร่วมกับแมนจู บุกเข้ากรุงปักกิ่ง กองทัพของหลี่จื้อเฉิงสู้ไม่ได้ จึงพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ หลี่จื้อเฉิงถูกสังหาร กองทัพแมนจูจึงยึดกรุงปักกิ่งได้สำเร็จ ตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นเป็นราชวงศ์ต้าชิง ปกครองแผ่นดินจีนมานับแต่นั้นค่ะ
ถึงแม้ว่ากองทัพแมนจูจะบุกเข้ายึดเมืองหลวงกรุงปักกิ่งได้สำเร็จนะครับแต่ก็มีเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์หมิงหนีออกมาจากกรุงปักกิ่งได้ครับ แล้วก็มาตั้งหลักอยู่ที่เมืองนานกิง ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยหนึ่ง กษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์หมิงคือกุ้ยอ๋องจูโยหลางก็หนีมาตั้งหลักอยู่ที่ยูนานได้สำเร็จครับในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ครับ
แล้วในที่สุดกองทัพแมนจูที่นำโดยหงเฉิงโฉก็มีชัยที่ยูนาน หลี่ติ้งกัวนายพลผู้ภักดีต่อหยงลี่หรือกุ้ยอ๋องจูโหยหลาง จึงคุ้มกันกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์หมิงใต้ หรือหนานหมิงไปยังกรุงอังวะ โดยที่พระเจ้าพินดาเลราชวงศ์ตองอูแห่งกรุงอังวะ ยินดีรับเอากุ้ยอ๋องจูโหยหลางเอาไว้ ทำให้อีกสามปีถัดมา ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่ กองทัพของอู่ซานกุ้ยที่ร่วมกับกองทัพแมนจู บุกเข้าประชิดเมืองตองอู ขอร้องแกบังคับให้กรุงอังวะยอมส่งกุ้ยอ๋องจูโหยหลางออกมา และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้เชียงใหม่ที่ขณะนั้นเป็นประเทศราชของกรุงอังวะ เกิดเกรงกลัวว่ากองทัพแมนจูจะบุกเข้าตีเมืองเชียงใหม่เพื่อเป็นการข่มขู่กรุงอังวะ เจ้าแสนเมือง หรือพญาแสนหลวงจึงปรึกษากับเสนามาตย์ส่งแสนสุรินทรไมตรีลงมาเป็นราชทูต ขอกองทัพกรุงศรีอยุธยาขึ้นไปอารักขาเชียงใหม่ โดยจะยอมเป็นเมืองประเทศราชของกรุงศรีอยุธยาค่ะ
และเรื่องราวในครั้งนี้นะครับจึงเป็นเหตุให้กรุงศรีอยุธยาต้องรบกับเชียงใหม่ส่วนจะรบยังไงติดตามโฟกัสกรุงเก่าในครั้งหน้านะครับ
ได้กราบพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ตรงกลางด้านหน้าเจดีย์กันแล้วนะคะ ซึ่งพระพุทธรูปพระประธานพรองค์นี้ค่ะ มาที่วัดกำแพงแก้วแห่งนี้ก็ได้มากราบพระพุทธประธานหลวงพ่อทันใจอีกแล้วค่ะพี่หมอเล็กคุณผู้ชมคะซึ่งพระพุทธรูปปางประธานพรนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีอยู่สองพุทธลักษณะด้วยกันค่ะ ก็คือเป็นปางแบบยืนกับนั่งค่ะ ถ้าเป็นองค์ยืนนะคะ ก็จะยกพระหัตถ์ขวาขึ้นประทานพร ส่วนถ้าเป็นองค์นั่งค่ะ ก็จะมีพุทธลักษณะประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ก็ยังมีพระพุทธรูปอีกสององค์ค่ะ เป็นพระพุทธรูปประจำวันจันทร์และก็ประจำวันอาทิตย์ค่ะ
คุณผู้ชมคะพระพุทธรูปปางถวายเนตรเป็นพระพุทธรูปปางประจำคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มีตำนานบอกเอาไว้ด้วยค่ะ ครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทำการตรัสรู้แล้ว ก็ได้ไปประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ร่มมหาโพธิ์เป็นเวลา เจ็ด วันด้วยกันค่ะ จากนั้นก็ได้ย้ายที่ประทับนะคะ จากใต้ร่มมหาโพธิ์ออกมากลางแจ้งทางทิศอีสานของต้นมหาโพธิ์นั้นค่ะ แล้วก็ยืนท่าอิริยาบถแบบนี้นะคะ แล้วมองไปที่ต้นมหาโพธิ์เป็นเวลา เจ็ด วันด้วยกัน โดยที่ไม่กระพริบพระเนตรแม้แต่น้อย อันนี้ถือเป็นตำนานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ และนี่จึงถือเป็นตำนานของพระพุทธรูปปางถวายเนตรค่ะ
และอีกองค์หนึ่งนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติค่ะ เป็นพระประจำวันจันทร์นะคะ ตำนานว่าในสมัยพุทธกาลค่ะ ในครั้งนั้นนะคะ เมืองไผ่สาลีเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ค่ะ กษัตริย์ลิชวีผู้ปกครองเมืองนะคะ จึงได้อาราธนาขออัญเชิญพระพุทธเจ้าค่ะ ให้เสด็จมาโปรดชาวเมืองค่ะ พระพุทธองค์นะคะ จึงได้ให้พระอานนท์ค่ะ อัญเชิญรัตนสูตรนะคะ บทรัตนปริตมาแล้วก็มาพรมน้ำมนต์ทั่วเมืองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ โรคระบาดจึงได้หายไปค่ะ
คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้รายการของเราค่ะ เคยพาคุณผู้ชมไปดูเจดีย์ตามวัดต่างๆ หลายที่หลายสถานที่นะคะ ก็จะเห็นความต่างหลายทรงของเจดีย์ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมยังนึกออกนะ อย่างวัดกระซ้ายค่ะ ก็จะได้เห็นว่าเป็นฐานแปดเหลี่ยม เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำที่เป็นศิลปะไม่ได้สูงมากศิลปะแบบอยุธยาตอนต้นตอนกลางในยุคนั้นนะคะ แล้วก็อย่างวัดสมณโกรธค่ะ ก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยม เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำเหมือนกัน แต่ว่าเป็นศิลปะของสุโขทัยที่พบเจอในอยุธยาค่ะ
และเจดีย์ที่วัดกำแพงแก้วแห่งนี้นะคะ ก็เป็นศิลปะในช่วงท้ายค่ะ ยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ รูปทรงของเจดีย์ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้ สิบสอง ค่ะ ตั้งแต่ส่วนฐานไล่ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นย่อมุมไม้ สิบสอง ทั้งหมดเลยค่ะ โดยความรู้ที่เราได้รับจากอาจารย์พเยาเข็มนาคนะคะ ท่านเคยบอกไว้ค่ะว่า การเวลาเปลี่ยนไปรูปทรงของเจดีย์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยค่ะ อย่างยุคต้นนะคะ รูปทรงเจดีย์เนี่ยก็จะมีความกว้างแล้วก็ป้อมๆค่ะ พอการเวลาผ่านไปมาถึงยุคปลายนะคะ ทรงเจดีย์เนี่ยก็จะแคบลงแล้วก็มีลักษณะแหลมสูงขึ้นไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะ เจดีย์เนี่ยถือว่าอยู่คู่กับวัดมายาวนานมากๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นทรงระฆังคว่ำแบบยาวที่เป็นศิลปะยุคสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งตามประวัติวัดก็ได้บอกนะคะว่ามีการสร้างขึ้นตอนพศสองพันสองร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ ก็อยู่ในแผ่นดินของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศค่ะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดกำแพงแก้วแห่งนี้นะคะ นั่นก็คือหลวงพ่อแก้วค่ะ พระประธานภายในพระอุโบสถ แต่น้อยคนที่จะรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยบอกว่าใครที่กำลังติดขัดเรื่องอะไร ปรารถนาในสิ่งไหนก็ให้มากราบขอพรหลวงพ่อแก้วค่ะ ก็จะสำลิดผลกันทุกประการเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนที่เดินทางมาที่นี่เขาจะไม่ค่อยรู้กัน เวลาที่มาที่นี่เขาก็จะชอบทำบุญไป
ให้อาหารเต่า
ใช
ให้อาหารป่ลา
ใช่ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามา
ค่ะ
จึงถ้าหากว่าคุณผู้ชมทราบแบบนี้แล้วอย่าลืมเข้ามากราบหลวงพ่อแก้วภายในพระอุโบสถกันนะคะ จะได้สมหวังสมปรารถนาที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะ ว่าแล้วเราก็พาคุณผู้ชมเข้าไปถ่ายหน้าในพระอุโบสถเลยค่ะ
ค่ะ
น้องพี่หมวยเล็กคะ หน้าบันนี่มีจารึกระบุปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
หืม
มีการบูรณะพระอุโบสถกันอีกคราวหนึ่งด้วยค่ะ
อืม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า
ไปค่ะ
น้องดาวหลวงพ่อแก้วนี่เป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเกือบจะถึงรัตนโกสินทร์แต่ว่าที่เห็นนี่ก็คือปิดทองทั้งองค์แล้วก็ยังเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นอีกด้วย
จารึกนี้ค่ะได้กล่าวไว้ว่าหลวงพ่อเมียนวัดพระเชตุพนที่กรุงเทพนะคะทำการปฏิสังขรณ์พระอุโบสถเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่ค่ะก็ทำให้เห็นว่าวัดนี้นะคะหลวงพ่อเมียนวัดโพเนี่ยท่านก็ได้มาอุปถัมภ์มากมายเลยละค่ะและก็ทำให้เห็นว่าแต่เดิมนะคะวัดกำแพงแก้วแห่งนี้ไม่ได้ชื่อนี้ค่ะเมื่อก่อนชื่อว่าวัดแก้วไตรมิตรค่ะ
ใช่ค่ะ
เต็มอิ่มกับวัดกำแพงแก้วอำเภอบางบาลนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของเกาะพามค่ะที่เขาบอกว่ามีชุมชนชาวมอญอยู่อาศัยมาตั้งแต่นานแล้วค่ะและเขาบอกว่าในอดีตนะคะคลองบางบาลเนี่ยก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายใหญ่ค่ะถือเป็นเส้นทางสัญจรหลักของผู้คนในอดีตแล้วก็มีแม่น้ำสายรองนั่นก็คือแม่น้ำน้อยนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของเกาะพามนั้นมีปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารด้วยตั้งแต่แผ่นดินของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องราวของพระศรีสินที่เป็นโอรสของพระชัยราชาที่ได้ไปทำการบุกพระราชวังหลวงนะคะทำให้สมเด็จพระมหาจักรพรรดินั้นจะต้องมาตั้งทัพอยู่ที่เกาะพามแห่งนี้และภายหลังเองค่ะพระราเมศวรกับพระมหินนั้นสามารถที่จะยึดพระราชวังหลวงกลับคืนมาได้นะคะโอ้โหที่เล่าเนี่ยก็เพราะว่านึกถึงละครบางช่วงบางตอนของละครวิทยุอิงประวัติศาสตร์เล่าขานตำนานวีรชนค่ะมีบางช่วงบางตอนของเรื่องนี้อยู่นะคะคุณผู้ชมถ้าใครอยากไปฟังเนี่ยลองกลับไปฟังกันดูนะคะเพราะเดี๋ยวหมวยเล็กก็จะกลับไปฟังเหมือนกันค่ะ
จนมาถึงในยุคแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะเกาะพามแห่งนี้ก็เป็นที่ตั้งของโรงเรียนฝรั่งเศสแล้วก็มีโรงพิมพ์เกิดขึ้นที่นี่ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะและที่นี่ยังเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของชาวมอญมาตั้งแต่เก่าก่อนนะคะแล้วก็ยังเชื่อว่ามีการสืบเชื้อสายมาตั้งแต่ยุคของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ได้มีการประกาศอิสรภาพแล้วก็เทครัวชาวมอญมาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาจำนวนมากเลยนะคะได้ทรงให้สร้างที่พักที่ตั้งถิ่นฐานที่วัดขุนแสนและโดยรอบนะคะแต่ว่าก็เชื่อว่าบางส่วนนะคะโอ้โหได้มาอยู่ที่เกาะพามแห่งนี้ด้วยค่ะ
จนมาถึงในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะที่ชาวรามันแต่เมืองมอตมะค่ะได้อพยพหนีภัยสงครามมาขอพึ่งพระบารมีสมเด็จพระนารายณ์ค่ะพระองค์ก็โปรดให้บางส่วนนะคะไปอยู่กันที่เมืองพระประแดงบ้างอยู่ภายในกรุงศรีอยุธยาบ้างและก็เชื่อว่าบางส่วนคงจะมาอยู่ที่บริเวณเกาะพามแห่งนี้ค่ะจึงเป็นที่มาของการที่อาจารย์มยุรีศรีนาคนะคะได้รื้อฟื้นวิถีชีวิตและก็วัฒนธรรมแบบชาวมอญกลับขึ้นมาค่ะเหมือนอย่างในช่วงโฟกัสจัดของดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราได้ไปดูการปักสบายมอญแบบโบราณนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะและช่วงโฟกัสจัดของดีเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับอาจารย์มยุรีศรีนาคกันค่ะ
ไปดูกันนะคะว่าครั้งนี้อาจารย์จะพาเราไปดูวิถีชีวิตดั้งเดิมเป็นเรื่องอะไรค่ะ
ค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ชมรายการ สุวรรณภูมิโฟกัสวันนี้ก็ได้มาถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับวัดกำแพงแก้ว ตำบลสะพานไทยอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอาตมาภาพในนามของประธานสงฆ์ณที่นี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมด้วยช่วยกันช่วยโปรโมทวัดช่วยถ่ายทำสารคดีที่วัดช่วยเผยแผ่ความสวยงามของวัดญาติโยมท่านใดที่ผ่านมาแถวอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีจิตศรัทธาจะเข้ามาให้อาหารเต่าหรือมาไหว้พระมาไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ก็หลวงพ่อแก้วของเราก็เชิญญาติโยมเข้ามาได้ทุกวันทุกเวลาไม่มีวันปิดส่วนเรื่องกิจกรรมของทางวัดก็จะมี ทอดกฐินวันที่สามสิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ ในวันนั้นเราก็จะมี สืบสานประเพณีไทยลอยกระทง ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างอย่างเช่นประกวดนางนพมาศหรือประกวดนักร้องประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอันนี้ญาติโยมท่านใด ถ้าได้เห็นสื่ออันนี้แล้วมีความสนใจก็ โทรศัพท์เข้ามาที่วัดก็ได้ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์พระอธิการเฉลิมปิยศรีโลวัดกำแพงแก้วถ้าญาติโยมท่านใดมีจิตศรัทธาจะเป็นเจ้าภาพกฐินทางวัดได้จัดไว้กองละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่ง เจ้าภาพก็จะได้รับหลวงพ่อเมี้ยนปาภัสโร องค์นี้ เป็นของที่ระลึก ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายทีมงานทั้งหลายที่มา ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนาทุกประการเทอญสาธุขอให้มีความสุขความเจริญนะ
โหอาจารย์รอสองสาวยังไม่มาเลยเนี่ย ป่านนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนอ้า
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ว
มาแล้วค่ะ
อ้าวสวัสดีอาจารย์ก่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงโฟกัสจัดของดีนะคะอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูซิว่าวิธีการทำอะไรยังไง เพราะว่าเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำก่อน
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คุยกับอาจารย์ไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้น้องสองสาวเนี่ยจริงๆเขาเป็นหลักที่จะต้องพูดเลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์แนะนำก่อนดีกว่า
ค่ะ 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 ได้ค่ะ เพราะว่าขณะนี้ชุมชนหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ไทรน้อยของเราเนี่ย มันเป็นจุดหมู่บ้านที่เราอนุรักษ์ไว้ทุกๆเรื่อง
ค่ะ
อนุรักษ์ทั้งบ้านเรือนไทยที่นักท่องเที่ยวจะมานอน อนุรักษ์ทั้งเรื่องของการนวดแผนไทย
อืม
เรื่องของสมุนไพร อนุรักษ์ทั้งเรื่องของอาหารการกิน
ค่ะ
แบบมอญของเราทั้งอาหารคาวอาหารหวาน
อืม อือฮึ
นั้นเรื่องของการอนุรักษ์มีอยู่มากมาย และก็วันนี้ขณะนี้ที่น้องมาถึงตรงนี้
อือฮึ
เดี๋ยวเราพากันเข้าไปดูในเรื่องของการทำสมุนไพร ซึ่งเป็นวัสดุ
สมุนไพร อือฮึ
สมุนไพรตัวนี้เป็นวัสดุที่มีอยู่ในชุมชนของเรามากมาย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน็อตได้กลิ่นแล้วเนี่ยโชย
ได้กลิ่นเนี่ยกำลังจะบอก
เหมือนกันค่ะกำลังจะบอกเลย
ได้กลิ่นมันมาแล้วว่ากลิ่นอะไรไหมคะ
กลิ่นมาก่อนของเลย
กลิ่นมะกรูด
ค่ะ กลิ่นมะกรูด เพราะฉะนั้นมะกรูดเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่ทำทั้งอาหารทำทั้งอย่างอื่นได้อีกมากมาย
สารพัดประโยชน์เลยค่ะ
สารพัดประโยชน์เลยของมะกรูดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามะกรูดตรงนี้จะเอามาทำ
เป็นอะไรได้บ้าง
อะไรที่จะมันจะเกิดประโยชน์ในการใช้งานของชุมชนเราและทุกคนที่มาเยือนเรา
อือฮึ
ค่ะ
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 ได้เลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวตามอาจารย์ไปเลยดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะค่ะเชิญค่ะ
อาจารย์นำเลยค่ะ
โห
ค่ะ
อาจารย์แบบนี้เนี่ยไทยๆเลยนะเนี่ย
ใช่
นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าวิธีที่อาจารย์บอกว่ามะกรูดทำอะไรได้บ้างค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตนั่งเลยนะคะ
นะ ค่ะ
อ่า
มาถึงแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะเนี่ยได้กลิ่นมะกรูดมาแต่ไกลเลยค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะเหมือนกำลังสับอะไรอยู่เลยนะคะ
ใช่
ค่ะ เห็นไหมลูกมะกรูด
เห็นค่ะ
มะกรูดเนี่ยมันจะมีเอาผิวมะกรูดนี้มาสกัดทำเป็นน้ำมันที่จะป้องกันยุง เดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นยังไงตามขั้นตอนอย่างไรต้องให้น้องสิริวัล
อืม ชื่ออะไรคะไม่
อ่า
งั้นต้องให้แนะนำตัวก่อน
ทราบสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสิริวัลมาสุขนะคะ
ค่ะ
อ่าเรามาทำเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะคือในท้องถิ่นเราจะมีมะกรูดเยอะ
ค่ะ
เราจะทำยังไงที่เราจะใช้
ค่ะ
เกิดประโยชน์
ในตัวในตัวประโยชน์ของมะกรูดให้ได้มากที่สุด ก็คือเราลองขั้นแรกเราไม่ได้มามาสกัดแล้วนะคะเราก็คือเราหั่นมะกรูดที่ของที่เรามีเกลื่อนๆอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเอามาตากแดดแล้วก็มาลอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จุดเพื่อจะเพื่อจะป้องกันยุงลองดูซิว่ามันใช้ได้ไหมแต่ณตอนนี้คือเราเอาเริ่มมาปลูก
อืม
เพราะว่ามันประสิทธิภาพของมะกรูดกับตะไคร้หอมแล้วมารวมกับการพูการพูอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้ประสิทธิภาพของสเปรย์กันยุงที่เราเอามามามาพัฒนามาใช้จนปัจจุบันนี้เป็นสเปรย์กันยุงของมะกรูด
ก้านพลูค่ะ ค่ะ
ประสิทธิภาพถึงได้ถึงได้ถึงสองถึงสามชั่วโมง แล้วของเราเนี่ยจะไม่มีสารเคมีนะคะ เป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้ว แล้วมีการบูรด้วยไหมคะ?
ใช่ค่ะ มีเป็นเป็นการบูรที่จะสร้างกลิ่นอ่าค่ะ
อืม อือฮึ อืม อื้อฮือ แล้ว แล้ว อ่า สิ่งที่ประกอบอย่างงี้ทั้งหมดเนี่ย คืออยู่ในนี้ใช่ไหมคะ น อ่า น้ำอะไรคะ?
ใช่ค่ะ อันเนี้ยอันเนี้ยเราพอเราเราได้ลูกมะกรูดอย่างนี้มาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะเอาไปล้างให้สะอาด
ค่ะ
โดยใช้แปรงถูตามร่องร่องของของมะกรูดให้
ลอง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 
ค่ะ
ให้หมดใช่ไหมคะ เอาพอหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะมาปอกปอกให้ลักษณะเป็นชิ้น ปกติอะชิ้นใหญ่ก็ได้ แต่ว่าเราเราต้องการมาทำต่อเนื่องจากสเปรย์กันยุงมะกรูดก็คือเราจะเอามาหลังจากที่เราใช้เอาน้ำมันออกไปแล้ว
ค่ะ
มันจะเหลือกากของมะกรูด
ค่ะ
เราก็จะมาตากให้แห้ง
ค่ะ
ตากให้แห้งแล้วจะเป็นสมุนไพรอบแห้งอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ๋อ
เราจะไม่ทิ้งวัสดุอุปกรณ์ที่เหลือในการทำมะกรูด
ค่ะ
คือเอามาเป็นประโยชน์ได้หมด
ทั้งหมดเลยค่ะ ต่อเนื่องใช่ค่ะ มันต่อเนื่องกัน
ค่ะ
ค่ะและจากที่คุณพี่บอกนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้เนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสกัดมาจากมะกรูดที่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าดูผ่านๆนี่เหมือนพวกกระเทียมเจียวเลยใช่ไหม
ใช่ เหมือนกระเทียมเจียว
ใช่นะคะ
อันนี้ค่ะ
แล้วแล้วทำมานานหรือยังคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับสเปรย์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ?
อ๋อปีปีกว่าๆค่ะ เพราะว่าสืบเนื่องมาจากมันมีโครงการนวัตวิถีเข้ามาในหมู่บ้านในหมู่หกของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เราคิดว่าเอ๊ะเราเราสามารถจะทำผลิตภัณฑ์อะไรที่เป็นของชุมชนแล้วก็เป็นคนในชุมชนที่สามารถจะทำขึ้นเอง
อือฮึ
และพูดได้เต็มปากว่าอันเนี้ยคนในชุมชนผลิตภัณฑ์ของชุมชน และเพื่อจะไปขายต่อคนที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในหมู่บ้านเรา
อืม ก็เป็นรายได้ใช่
ใช่ค่ะก็
แล้วการเตรียมการนี้ก็ได้นำสิ่งที่แปรรูปแล้วออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
แล้วก็นำไปแจกจ่ายให้เป็นส่วนหนึ่งตามที่พักต่างๆ
ใช่
หรือเปล่าคะหรือว่าตามที่ไหน
ก็คือก็ก็คือในตอนนี้ก็คือในส่วนของเจ้าบ้านโฮมสเตย์ของเราก็จะต้องรับรู้เรียนรู้เพื่อที่จะมีเอาไว้สำหรับบ้านของตัวเองเพราะเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาพักเนี่ยเป็นธรรมดาบรรยากาศที่ธรรมชาติที่สุดต้องมียุง
อ่า อ่า
ถูกต้อง
ใช่ใช่
<laughs> ต้อง
ต้องฉีดซะหน่อย
ต้องเอ่อต้องมียุงก็ต้องฉีดซะหน่อยแล้วก็ไอ้กลิ่นที่มันออกมาเนี่ยยุงไม่ชอบแต่เราชื่นใจ
อ่า
นะยุงไม่ชอบแต่เราชื่นใจแล้วก็นั่นส่วนนั้นส่วนหนึ่งนะตอนนี้พอนักท่องเที่ยวไปสัมผัสในบ้านเรือนนอนแล้วพอเข้ามาจะกลับมาคุยมาทำหรือบางทีก็มาเข้าฐานเรียนรู้เพราะว่าที่เราทำอยู่ตรงนี้เราไม่หวงวิชา
อืม อาจารย์พูดอย่างงี้เนี่ยเยอะแยะมากมาย เมื่อสักครู่นี้เราไปมาแล้ว ใช่ไหมคะเมื่อสัปดาห์ที่
ใช่ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วค่ะ
แล้ว ไปมาแล้วดูนะคะ นอกเหนือจากนั้นอาจารย์ยังติดมาดูที่นี่อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ
ใส่มาให้ดูซะเลย
อ้อนะคะ
ทำไมเราไม่ได้มั่งคะเนี่ย
เพราะว่า เพราะว่าเวลาเราจำกัดจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชม
สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเจอเจอ อาจารย์หรือจะพาไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะคะ ก็วันนี้เวลาได้หมดแล้ว แล้วเราก็จะ ลากันตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่ทุกๆท่านนะคะแล้วก็อาจารย์มากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์ด้วย
อาจารย์มีอะไรจะฝากไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะฝากกันนะคะว่าในยุคปัจจุบันนี้เป็นยุคที่เราต้องท่องเที่ยวกันในประเทศไทยของเรา ของดีที่มีอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อำเภอบางบาลที่ไทรน้อยของเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ของการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา เพราะฉะนั้นตรงจุดเหล่านี้ไม่ห่างจากกรุงเทพนะคะ ระยะเวลาการมาถึงที่เราที่นี่เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น จะได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของเราทุกๆเรื่อง เป็นบรรยากาศแบบภูมิปัญญา แบบวิถีเกษตร แบบวิถีวัฒนธรรม หรือว่าในเรื่องของการที่จะให้มาสัมผัส เอ่อ การทำผลิตภัณฑ์อะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยทุกคนอยากมาเรียนรู้อยากจะมาทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยก็เข้ามาทำกิจกรรมกับเราได้ แล้วก็ภูมิปัญญาของเราหรือสิ่งที่เราได้อนุรักษ์ และก็พยายามที่จะให้ภูมิปัญญาออกมาถ่ายทอดเนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะทำให้เอ่อนำเสนอเห็นของดีที่มีอยู่ในชุมชน นั้นถ้าทุกท่านต้องการที่จะมาเรียนรู้มาสัมผัสวิถีในเรื่องของชุมชนของเราก็เชิญได้เลยนะคะ ที่หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ไทรน้อย ที่ตำบลไทรน้อย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่
ค่ะ สวั
ะ
ะ
สดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่วัดกำแพงแก้วเป็นยังไงบ้างคะ เรื่องราวทั้งหมดที่น้องหมวยเล็กกับน้องดาวได้นำเสนอไปนะคะ แล้วก็ของดีวันนี้เราได้ไปแล้วนะคะ สเปรย์มะกรูดนั่นเองนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามไม่ทันนะคะ หรือดูรายการแล้วยังไม่จุใจก็สามารถที่จะติดตามตามลิงก์นี้ได้เลยนะคะสำหรับรายการเล่าขานตำนานวีรชนนะคะ สามารถที่จะติดตามตามลิงก์นี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้น็อตรังสิมันต์ในรายการสุวรรณภูมิโฟกัสต้องลาไปก่อน อย่าลืมติดตามนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไร วันนี้สวัสดีค่ะ